สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูมะละกอเชื่อมครับ วัตถุประสงค์ของการทำเมนูนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อที่เราจะเอาไว้ตกแต่งหน้าขนมนะครับ อย่างเช่นขนมถ้วยฟู ขนมสาลี่ หรือว่าขนมเค้กต่างๆนะครับทำให้ขนมของเราเนี่ยมีสีสันหน้าตาน่าทานขึ้นนะครับ
เด็กเราเตรียมตัวอะไรจะคน
รสชาติก็จะคล้ายๆเยลลี่นะครับ มีความหนึบหนับ แล้วก็มีความหวานนะครับ จะเอาไว้ทานเล่นให้เด็กๆทานเล่นก็ได้นะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็มีไม่กี่อย่างเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นมะละกอนะครับ ปอกเปลือกเอาแต่เนื้อนะครับ ห้าร้อยกรัม น้ำตาลทราย สี่ร้อยกรัม สีผสมอาหารนะครับ วันนี้เราใช้สามสีนะครับ ก็มีสีเขียวแอปเปิล สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับ น้ำเปล่าเราจะทำน้ำเชื่อมนะครับ เจ็ดร้อยมิลลิลิตรครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราปอกมะละกอนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดเอาไส้ออกนะครับ จากนั้นเราก็หั่นเป็นแท่งเพื่อที่เราจะทำเป็นลูกเต๋านะครับ ขนาดนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ใครจะชอบขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็หั่นได้ตามความชอบเลยนะครับ แต่วัตถุประสงค์ของเราวันนี้เราจะทำเพื่อที่จะไปโรยหน้าขนมนะครับ เราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าลูกเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะโรยหน้าขนมได้สวยงามนะครับ ถ้าใครทำทานเองนะครับ จะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบเป็นแท่งเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากใส่สีผสมอาหารนะครับ ก็ใช้สีของมันเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะออกเป็นสีเหลืองทองนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราเอามาใส่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ล้างยางมันออกอีกรอบนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็เอามะละกอลงไปต้มให้สุกเหลืองแบบนี้เลยนะครับ พอสุกเหลืองดีแล้วนะครับ เราตักขึ้นสะเด็ดน้ำพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำน้ำเชื่อมนะครับ ใส่น้ำเจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป คนจนน้ำตาลละลายใสแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำมะละกอที่เราต้มสุกแล้วนะครับ เอามาใส่ในน้ำเชื่อมครับ จากนั้นเราก็ตั้งต่อนะครับ ต้มให้เดือดนะครับ ต้มจนน้ำตาลเดือดแบบนี้นะครับ มะละกอก็จะใสขึ้นนะครับ พอใสขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ตักแยกนะครับว่าใส่ถ้วยทั้งน้ำเชื่อมแล้วก็เนื้อมะละกอนะครับ เพราะว่าเราจะแยกเป็นสามสีนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นสามถ้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่สีผสมอาหารนะครับ สีผสมอาหารนี้ก็ใส่ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบมากหรือชอบน้อยนะครับ อันนี้เราใส่ประมาณสักสามหยดนะครับ เราก็จะได้สีแดงแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวครับ เวลาเราจะใส่ในขนมนะครับ เราก็จะทำให้ขนมเนี่ยมันมีสีสันนะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นสีน้ำเงินนะครับ เราก็จะได้สามสีเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ พอครบหนึ่งคืนแล้วนะครับ เราก็จะมาสะเด็ดน้ำออกนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อมะละกออย่างเดียวนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปตากแดดนะครับ ทำให้มันแห้งนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ เนื้อมะละกอก็จะดูดสีเข้าไปในตัวเนื้อนะครับ จากนั้นเราก็มากรองเอาน้ำออกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เนื้อมะละกอที่เป็นสีสันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราเอามาซับน้ำก่อนนะครับ เพื่อให้มันแห้งประมาณนึงนะครับ เพราะว่าจะทำเดี๋ยวเราจะเอาไปตากนะครับ มันจะทำให้เราให้มันแห้งเร็วขึ้นนะครับ ทำเหมือนกันทุกสีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้สีผสมอาหารนะครับ มันก็จะออกเป็นสีเหลืองทองนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบใส่สีผสมอาหารจะเอาไว้ทานเองนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่สีมันก็จะได้สีเหลืองทองนะครับ พอทำครบทุกสีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากแดดไว้ประมาณสองแดดนะครับ หรือทิ้งไว้ประมาณสองวันเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันแห้งนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็นำไปตากแดดนะครับ ตอนนี้ก็คือทานได้แล้วนะครับ แต่คือมันก็ยังจะนิ่มอยู่นะครับ ถ้าเราเอาไปตากแดดเนี่ย ด้านนอกมันก็จะกรอบขึ้นนะครับ แล้วด้านในก็ยังมีความหนึบๆอยู่นะครับ นี่นะครับ เราใช้ผ้าคลุมนะครับ แล้วก็เอาไปวางตากแดดไว้นะครับ ประมาณสองแดดนะครับ มันก็จะแห้งแล้วเราก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ หรือใครจะเอาไปโรยขนมก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ